เพราะอะไรอ่ะอย่างกรณีทนายความคนหนึ่งเนี่ยไปปลอมเอกสาร ไปเบิกความเท็จใช้พยานหลักฐานเท็จ พอเราพูดบอกว่าเอ๊ะสภาทนายความเนี่ยควรที่จะอะไรครับควรที่จะสั่งพักใบอนุญาตจนกว่าทนายความคนนี้เนี่ยนะฮะ จะชนะคดีพ้นมลทินแล้วก็อะไรครับก็คืนก็ออกคำสั่งอนุญาตให้ทนายความคนนี้นะครับไปว่าความได้ปกติไปประกอบวิชาชีพทนายความได้ปกติ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับแต่ก็มีการให้สัมภาษณ์ของผู้ใหญ่ในสภาทนายความก็บอกว่าเรื่องนี้นั้น พวกเราต้องเข้าใจในเรื่องกฎหมายเพราะว่ากฎหมายว่าไงครับกฎหมายบอก ต้องสันนิษฐานก่อนว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ ท่านเลขาสภาทนายความที่เคารพแล้วรักอย่างสูงยิ่งหอมแก้มด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บกรู คือกูไม่ได้บอกให้ท่านเนี่ย ไปถอดถอนใบอนุญาตไปเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพคือกูไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่กูกำลังบอกว่าให้พัก ไอ้คำว่าพักเนี่ยก็คือเหมือนกับพักราชการก็ไปต่อสู้ในกระบวนการเอากันให้จบให้สิ้นแล้วก็ยังไงครับแล้วก็ถ้าเขาบริสุทธิ์ก็ว่ากันไป ถ้าเขาผิดก็ ออกคำสั่งประกาศของสภาทนายความเรื่องถอดถอนใบอนุญาตก็จบแค่นี้ คือกระผม แจ้งกับท่านว่า ผมต้องการให้ท่านตรวจสอบแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในกระบวนการศาลชั้นศาลแล้วศาลเนี่ยนะครับ <coughs> ก็สั่งมีมูลไปแล้วเตรียมขึ้นศาลอีกถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีก ถ้าท่านนะครับฟังภาษาผมไม่เข้าใจเนี่ยท่านฟังผมใหม่ทีนะ เดี๋ยวผมจะไปยื่นให้ท่านเนี่ยกับคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยนะครับของสภาทนายความเนี่ย ช่วยพิจารณาหน่อยว่าไอ้เนี่ยถึงขั้นศาลเนี่ยนะครับ รับฟ้องนะอัยการสั่งเพิ่มข้อหานะครับแล้วบอกว่ายังจะเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อตรงนี้ผมต้องการให้ท่านแค่ประกาศพักใบอนุญาตออกคำสั่งพักใบอนุญาต ไม่ใช่ออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาต กรุณาฟังให้ดีโปรดฟังอีกครั้ง คือกูเนี่ยต้องการให้ท่านเนี่ยนะครับ พักใบอนุญาตชั่วคราว นะครับไม่ใช่ให้ท่านเนี่ยไปเพิกถอน นะครับ กินน้ำก่อน เพราะอะไรครับ เพราะเหตุการณ์แบบนี้ นะครับมันทำให้สภาทนายความได้รับความเสื่อมเสียมันทำให้อะไรฮะทนายความอีกตั้ง 6-7 หมื่นคนเนี่ย นะครับภาพลักษณ์ดูไม่ดีไปเลยดูเสียไปเลยอะไรว่าทนายความเดี๋ยวนี้แม่งปลอมเอกสารได้ด้วยเหรอโอ้โหเหี้ยปลอมไม่ว่าไอ้สัตว์บัตรข้าราชการตำรวจก็ยังปลอมได้ เดี๋ยวนี้บัตรข้าราชการตำรวจก็ปลอมกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ นะครับสงสัยต้องไปดูสำนักงานแกว่าแกมีอะไรบ้าง เอะอะอะไรก็อะไรครับว่าความฟรีว่าความฟรีว่าความฟรีตลอดอะแล้วกูไม่รู้ว่ามึงอิ่มทิพย์หรือยังไงแล้วก็พ่อแม่ลูกเมียนะคนในครอบครัวอิ่มทิพย์หรือยังไงไม่เข้าใจ เอะอะแล้วก็ว่าความฟรีพอมีคดีดังหน่อยก็ว่าความฟรีนะแต่เงินก็เข้าไปอยู่ที่อื่นหมด นี่เมื่อวานนี้พี่อัจฉริยะเขาจัดชัดเจนนะก็บอกเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบนะครับว่ามึงว่าความฟรีจริงหรือเปล่าหรือว่ามึงเอาเงินเข้ามูลนิธิหรือยังไงแล้วมูลนิธิไปเสียภาษีไหมนะนี่พอพี่อัจจัดรายการกับอาจารย์เดชาเมื่อวานนี้ปรากฏว่าไงโอ้โหร้อนเหี้ย ปรากฏว่ามีคนส่งหลักฐานให้ดูเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ยแต่ก่อนก็ชื่อนั้นชื่อนี้ทนายคนนั้นน่ะ นะทนายคนหนึ่งชื่อนั้นชื่อนี้นะโอ้เต็มไปหมด นะผมก็แปลกใจอะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วทีนี้ลูกความจะไปจ้างทนายความว่าความให้จะปลอดภัยไหมวะไม่ใช่กำลังจ้างทนายความไปแล้วไปต่อสู้กันในศาลกำลังว่าความอยู่สักพักนะครับศาลจับโป๊ะได้เอาเอกสารมึงยื่นมาปลอมนี่ว่าแม่งเผลอติดคุกทั้งทนายติดคุกทั้งอะไรก็ลูกความ ไอ้เหี้ยพาซวยด้วยแชร์กันไปหน่อยครับ พาซวยด้วย แม่งติดทั้งลูกความติดทั้งทนายความเลยฐานปลอมเอกสารเบิกความเท็จ นะครับ นี่เผลอๆก็ปลอมอะไรฮะปลอมบัตรตำรวจอีกโอ้โหไอ้เหี้ยสารพัดจะปลอมเลยมึงเนี่ยทำไปได้ ทำไปได้ แล้วก็นะฮะไปออกคลิปออกข่าวไปพูดจาพาดพิงถึงคนอื่นนะช่วงนี้กูให้โอกาสมึงเพราะกูรู้ว่ามึงไม่มีประเด็นมึงไม่มีที่ยืนในสังคมแต่กูไม่ว่าหรอกกูจะเอามึงสองคนเนี่ยคนอื่นกูปล่อยนกปล่อยปลาไปกูไม่ยุ่ง ไอ้คนที่ไม่มีที่ยืนในสังคมก็คือมึง คือมึง ในอดีตเนี่ยนะใครจำได้เนี่ยไอ้เรื่องปลอมเอกสารเบิกความเท็จเนี่ย มันมีมาตั้งนานแล้วมีตั้งปีกว่า2 ปีแล้วแล้วช่วงนั้นมึงก็หายหัวแบบนี้เลยหายหัว นะหายไป2 ปีไปทำอะไรครับไปปลอมเอกสารอีกเหรอ <laughs> จุกรู้ไปปลอมเอกสารอีกเหรอ2 ปีที่มึงหายไปเนี่ย แล้วมึงโผล่หัวมาก็โอ้โหจังหวะพอดีเลยนะครับพญานาคร้อน พญานาคดิ้นนะมึงก็มาเป็นทนายความให้กับพญานาค นะครับเสร็จแล้วเป็นยังไงฮะปากดี นะเที่ยวท้าทายคนนั้นคนนี้ไอ้เฮียช่องรายการดังๆช่องรายการใหญ่ๆอย่างไง อย่างนักอ่านข่าวคุณสรยุทธสุทัศนจินดาช่องอมรินทร์ทีวี Thairath ทีวี โหนกระแส นะ อะไรถกไม่เถียงอะไรพวกเนี้ยโอ้โหมึงก็ไปซัดเขาทั่วเลย ว่าทำไมผมเป็นคนแบบนี้แล้วยังไงมีปัญหาอะไรเปล่าจุกรูจุกรู <laughs> มีปัญหาเหรอ โอ้โหคุณทะเลาะเข้าไปทั่วเจออาจารย์อย่างอะไรฮะอย่างอาจารย์อะไรอ่ะ กูก็จำชื่ออาจารย์แกไม่ได้อาจารย์ปรเมศ <laughs> โอ้โหสวัสดีครับอาจารย์ปรเมศสวัสดีอาจารย์เอาไงครับเอากับผมหน่อยไหม จัดกับผมเปล่าวางเดิมพันกันไหมไอ้คำว่าวางเดิมพันเนี่ยมันคือการพนันหรือเปล่า มันเป็นการชักชวนอาจารย์ปรเมศ เล่นการพนันหรือเปล่าแต่ที่อาจารย์แกเซียนไงแกบอกไอ้สัตว์หางานให้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งโดนไปมันมานี่เองยัดคกมึงเอากูใหม่แล้วเหรอคือชวนอาจารย์เล่นการพนันโดยการวางเงินเดิมพัน อาจารย์ปรเมศแกก็รู้ทันไงไอ้สัตว์แกก็บอกกูไม่เอาหรอกอย่ามายุ่งกับกูกูไม่รู้นะครับโอ้อาจารย์ได้รับฝั่งของตำรวจอย่างเดียว อาจารย์รับข้อมูลตำรวจมาแต่อาจารย์ไม่รู้เหมือนผม แล้วมึงไปรับข้อมูลใครมามึงก็รับข้อมูลจากผู้ต้องหามา มึงก็รู้อยู่ว่าตำรวจเขาไม่ได้ให้ข้อมูลมึงแต่ตำรวจเขาให้ข้อมูลสื่อบางเรื่องบางราวอย่างเช่นประเด็นออกหมายจับลุงพลเนี่ยตำรวจเขาก็ชี้แจงว่าไอเหตุที่ต้องออกคืออะไร นะครับไม่มีตำรวจคนไหนท้าพนันกับมึงเลยนะมีแต่มึงเที่ยวท้าพนันอาจารย์ปรเมศอาจารย์แกก็บอกโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็เพิ่งโดนมาหมาดๆจุกรู <laughs> สุดท้ายเป็นยังไงฮะอาจารย์ดีอาจารย์แกไม่หลงกลนะแกบอกเอาเท่ คนละแสนก็ได้นี่โอ้โหเสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวอาจารย์โดนอีกแต่ว่าแกไหวตัวทันไงนะครับแกก็เลยบอกกูไม่รู้กูไม่ยุ่ง แล้วก็มีการไปพาดพิงถึงบุคคลในวงการเดียวกันในวงการทนายความแน่จริงก็ออกมาดิออกมาเป็นทนายความให้ดิไอ้เหี้ย นะคือเขาไม่ได้หิวเงินขนาดนั้นเขาไม่ได้หิวแสง นะครับเขาว่าอะไรฮะวันวันนี่นะ ออกวันวันนี่นักข่าวก็มาขอสัมภาษณ์ บุกมาถึงที่สำนักงานมาถ่ายคลิปถ่ายภาพมาขอสัมภาษณ์มาขอความคิด ขอแสดงความคิดเห็นก็อาจารย์เป็นยังไง1 2 3 4คดีนี้แกก็ให้สัมภาษณ์แบบเป็นกลางๆมาแล้วก็แชร์หน่อยนะครับ นะฮะ ปรากฏว่ายังไงครับตัวเองไม่มีพื้นที่สื่อไม่เล่น พอมีการกระแทกบางเรื่องนะครับมีการกระแทกบางเรื่องบางราวเข้าไปปรากฏว่า หายหน้าสาบสูญ หายสาบสูญไปจากโลกโซเชียลแม้กระทั่งอีเวนต์สุดท้ายก็ไม่กล้าเอาลงเพจตัวเองไม่กล้าเอาลงกลุ่มตัวเองเพราะอะไรฮะแล้วเป็นกลุ่มปิดด้วยเพราะไม่ให้คนอื่นเข้า นะเพราะอะไรเพราะถ้ามึงเข้าไปแล้วเดี๋ยวมึงจะเห็นอะไรครับเห็นลูกเพจด่า ลูกเพจเนี่ยด่านะฮะไม่ใช่ไม่ด่าบอกเอ๊ะคุณทนายคุณไปรับคดีนี้ได้ยังไงคุณไปทำเขาทำไมอะไร1 2 3 4เป็นท่านโอลุงแกเป็นคนจนคุณไม่รู้เรื่องหรอกออกคลิปออกงานอีเวนต์ได้คนละหมื่นสองผัวเมียได้20,000คุณรู้ได้ยังไง นะครับคุณรู้ได้ยังไง หรือว่าฟังเขาว่ามาว่าแล้วก็เชื่อเลยถ้าเชื่อเลยทำไมโง่ขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าใคร นะครับไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้ว่าใครอย่าเสือก นะครับเดี๋ยวมาฟ้องกูอีก ปรากฏว่ายังไงครับ ไปยืนยันข้อเท็จจริงให้เขาหมดเลยโอ้ยลุงน่าสงสารลุงเป็นคนไม่มีเหี้ยขนาดหมายังต้องเรียกคุณนะ ใครแม่งเจอในไอ้นิกกี้นะแล้วเรียกเฮ้ยไอ้นิกกี้ แล้วโยนของให้แม่งแดกนะไอสัตว์มึงไม่ต้องขายของบริเวณนั้น นี่ยูทูบเบอร์เนี่ยที่เขาเอือมระอาเนี่ยเอือมระอาบ้านกกอกเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์โหนกระแส ออกมาทำคลิปเขาอธิบายเลยว่าไอ้พวกหน้ามืดทั้งหลายเอาความตายของน้องชมพู่มาหาแดกเนี่ยเต็มไปหมด นะครับไม่ได้เคยเลยครับไอ้เหี้ยกูก็กลัวตะขาบกัด นั่งโต๊ะอยู่เนี่ยก็เหี้ยขาก็ยันขาก็ยัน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 ออกไปเรื่อยๆ นะกลัวตะขาบกัดเหมือนกันวันนั้นเจอตัวนึงไอ้เหี้ยไม่รู้อย่างไหน ไม่ใช่จัดรายการอยู่ร้องโอ๊ย ไม่ได้ร้องจุกกู้นะร้องโอ๊ย ปิดรายการก่อนครับโดนตะขาบไอ้โดนตะขาบกัดเด็ดเก้จุกกู้นะ ไปหากินกับความตายของน้องชมพู่ แล้วก็รวยกันเป็นล่ำเป็นสันเลยแต่ยูทูบเบอร์บางคนก็ไม่ต้องทำมากูเลิกแล้วจับคันไถกูเลิกแล้วขี่คูโบต้ายันมาซูซูกิฮอนด้าโตโยต้าอีซูซุ กูไม่ขี่แม่งไอ้สัตว์จับโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวแล้วไปปักหลักกินขี้ปี้น้องกันอยู่ที่บ้านลุงพล นะครับไปทำถ่ายทำไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหกู ลุงผมจะบอกอย่างได้ไหม ลุงอย่าให้ยูทูบเบอร์แม่งถ่ายลุงเลยไอ้สัตว์ผมพยายามดูนะผมทำใจไม่ได้ ผมทำใจไม่ได้จริงๆเลยแม่งเหมือนกับไปถ่ายสารคดีสัตว์โลกไอ้เหี้ยจุกรู <laughs> แม่งเหมือนกับไป คือคุณเคยดูสารคดีสัตว์โลกว่าไอ้เหี้ยต้องถ่ายทั้งวันทั้งคืนนะ คุณเข้าใจไหม <laughs> ลุงพลเป็นมนุษย์นะเว้ย ลุงพลไม่ใช่งูเหลือมไอ้เหี้ยไม่ใช่พญานาคมึงต้องแหมไอ้สัตว์เขาเดินไปไหนก็ต้องถ่ายต้องติดตามห่างติดตูดไม่ได้ แบบเนี้ย ผมดูแล้วแม่งเหมือนก็ถ่ายสารคดีสัตว์โลกไอ้เหี้ย กูเลยไม่ดู <laughs> สงสารลุงพลกูบ้าง ไอ้เหี้ยกูก็ FC เขาไอ้สัตว์เอ้ยจุกรูนะครับก็เป็นแบบนี้ แล้วไปหากินพอเรื่องถ้าไม่มีน้องชมพู่นะถ้าน้องชมพู่ไม่เสียชีวิตโดยจากน้ำมือของคนอื่นนะ ผมว่าไอ้คนพวกนี้ก็จับคันไถขี่ยันมาห้อยโตโยต้าแล้วก็ไปไถนาเลี้ยงควายแต่วันนี้เนี่ยไปอาศัยความอะไรฮะความทุกข์ยากความเดือดร้อนความลำเค็ญ นะของอะไรฮะของน้องชมพู่มึงก็อะไรฮะทิ้งคันไถ ลืมคันไถแล้วสิ้น มาหมดแล้วไอ้คลาม นะ มึงวางคันไถหมดแล้วมึงก็มาจับกล้องโทรศัพท์ก็ถ่ายกูก็ดูเอาดูเอาก็เอ๊ะเหี้ยมึงถ่ายอะไรกันนักหนาวะ แม่งดูเหมือนกับกูดูไอ้สารคดีสัตว์โลกอะหนอนหอยทากงูเหลือมอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเหมือนกันเลยนะมึงต้องเห็นความอะไรฮะความเป็นมนุษย์ของลุงพลกูบ้าง มึงอย่าไปมองเขาเป็นอย่างอื่นไอ้เหี้ยก็เลิกถ่ายไปเถอะ นี่ถ้าสักวันหนึ่งนี่นะไอ้เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆนะเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมมติว่าผู้ต้องหาเนี่ย แม่งนะฮะไม่ได้หมายถึงลุงพลนะหมายถึงผู้ต้องหาตัวจริงเกิดถูกจับได้เนี่ย แล้วทีนี้พวกมึงจะทำยังไงต่อ มึงจะไปถ่ายยังไงอะนะครับแล้วก็มียูทูบเบอร์หลายคนที่ออกมาจากตรงนั้นเขาก็มาบอกเลยว่าโอ้โหในนั้นมันผลประโยชน์มหาศาล นะขนาดหมายังต้องเรียกคุณไม่เรียกคุณก็ไม่ได้ด้วยโยนให้แม่งแดกก็ยังผิดเลยไอสัตว์ไปยืนใกล้ๆมันต้องบอก คุณนิกกี้ รับประทานอาหารแดกหน่อยนะครับนะแบบนี้หมายังต้องเรียกคุณนะ มึงด้อยความเป็นมนุษย์คนบริเวณนั้นหมดเลยนะฮะมีคนร่ำรวยจากการตายของน้องชมพู่มากมาย ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะที่ไปสนับสนุนสินค้าของคุณแม่น้องชมพู่ เห็นไหมครับคนที่เขาดีๆคนที่เขานะครับคนเป็นคนสุจริตเนี่ยเขาก็ประกอบสัมมาอาชีวะของเขาไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีขอบคุณพี่อัจฉริยะ นี่ต้องยกให้พี่อัจฉริยะเป็นอัศวินนะ ไม่ใช่จูร่งแล้วนะวันก่อนผมพูดถึงจูร่งขี่ม้าขาวนี่กลายเป็นพี่อัจฉริยะขี่ม้าขาว กำหนดกรอบวางแผนตีเส้นให้เรียบร้อย แล้วเผอิญแผนการที่คิดเอาไว้ก็ตรงกับแม่น้องชมพู่บอกพี่อัจจริงๆดิฉันก็ไม่อยากที่จะรับเงินบริจาคอยู่แล้วก็ตรงกัน ในเมื่อความเห็นตรงกันการพนันก็เลยไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดความเห็นไม่ตรงกันการพนันก็จะเกิดเช่นอะไรครับอาจารย์มาวางเดิมพันกับผมไหมจุกรูนะ นี่จะชวนกันเล่นการพนันกลางอากาศเลยนะแล้วตัวเองก็เป็นเจ้าของช่อง YouTube ด้วยแล้วเราก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วแล้วเรื่องนี้นี่จะต้องไปยื่นที่สภาทนายความให้ตรวจสอบโอ้คนนี้โดนหลายเรื่อง และที่สำคัญนะผมจะมีการเดินทางไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามนะครับไปกล่าวโทษ อะไรฮะ ไปกล่าวโทษว่าเนี่ยทนายความคนเนี้ยไปพาดพิงผู้จาพาดพิงถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบบ้างและไปกล่าวหาว่าพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมเนี่ย ใช้หลักฐานเท็จไปหลอกศาลบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะไปร้องที่อะไรครับ ศาลไปร้องที่ประธานศาลฎีกา ศาลเสื่อมเสียชื่อเสียงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ถ้าผมไปแล้วตำรวจไม่รับนะเจอกัน นะครับเจอกันเพราะผมจะไปร้องต่อที่สำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชั้น2บอกว่าลูกน้องท่านไม่ยอมรับแจ้งความไม่ยอมรับกล่าวโทษ ขี้เกียจขนาดหนัก ไม่อยากทำงานหรืออย่างไร นะครับฉะนั้นไปนะผมเชื่อว่าตำรวจต้องรับนะฮะยังไงก็ต้องรับเพราะถ้าไม่รับแล้วกูก็จะบอกเลยว่าเดี๋ยวกูจะไปร้องผบ.ตร. <laughs> จุกรู นะตำรวจนะครับคนไหนฟังอยู่ก็นะถ้าเจอหน้าผมนี่ต้องรับเลยนะอย่ามายึกยักอึกอักเอ้ยเจอที่ไหนรู้ข่าวอย่างไร หลักฐานมีอะไรเชื่อถือได้ไหมอย่าเสือกถามอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับ งานนี้เราต้องออกมา save แล้วแม้กระทั่งรายการถกไม่เถียงเขายังพูดเลยเฮ้ย คุณทนาย สังคมออนไลน์ตอนนี้เนี่ยหันหน้าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวาเงยหน้าไปบนฟ้าก้มหน้าลงดินทำไมมันมีแต่แฮชแท็ก save ผบ.ตร. ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ได้ยังไงต้องรู้ ผมจะไปกล่าวโทษนะครับที่อาจจะที่กองบังคับการปราบปรามนะครับหรือไม่ก็สถานีตำรวจ ในนครบาลแห่งหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อไปปกป้องศักดิ์ศรีให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้กำลังใจท่านแล้วก็ไปปกป้องศักดิ์ศรีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อย่าไปดูอย่าไปให้คนบางคนไปดูถูกนะ อะไรครับไปกล่าวหาว่าตำรวจปลอมหลักฐานหรือเปล่าปลอมเอกสารหรือเปล่าตำรวจสร้างหลักฐานเท็จไปขอเบิกความศาลมึงอย่าเอาความเคยชินของมึงเนี่ยไปกล่าวหาคนอื่น อย่าทำอย่าหาทำ อธิบายที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้หมายถึงใครนะอย่าเสือกเดือดร้อนนะไอสัตว์ นะครับอย่ามาเดือดร้อน บางคนเนี่ยเป็นโจรจนเคยชินมองเห็นตำรวจคิดว่าพวกเดียวกัน เปล่าเลยตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่พวกมึงต่างหากที่เป็นโจรแล้วมึงก็มองใครมองเห็นใครต่อใครเป็นโจรไปหมดอย่าไปเอาสันดานเดิมมาใช้ไม่ได้จุกรู้ นะครับ ก็จะมีการเดินทางไปยื่นเรื่องตรวจสอบที่สภาทนายความด้วยรวมถึงทนายความอีกคนหนึ่งนะฮะที่ไปยืนยันการใบ้หวยเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเจอกันฮะเรื่องนี้ผมปล่อยผ่านไม่ได้หรอกคือถ้าคุณไม่ได้จบกฎหมายมาคุณไม่ได้เป็นทนายความเนี่ยคุณพูดเนี่ยผมยังผ่านไป นะครับเป็นประชาชนมันไม่ได้รู้กฎหมายทั้งหมดหรอกก็อาจจะผ่านแต่นี่คุณเป็นทนาย คุณเป็นทนายความแล้วคุณไปพูดคำพูดคุณไปรับรองว่าการใบ้หวยเนี่ย นะครับไม่ผิดกฎหมายตายหาแล้ว ถ้าอะไรผมก็คิด อะไรว่าเอ๊ะแต่อย่างนี้นี่มันก็สนับสนุนคนเล่นการพนันเลยทีนะคนเล่นหวยถือว่าเนี่ยตกลงคนไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วเยี่ยมันก็นั่งแทงหวยอย่างเดียว จริงหรือเปล่าครับแล้วคุณพูดแบบนี้คุณก็จะบอกว่าอ๋อไอ้ที่พูดแค่นี้ก็หมายความว่าให้ไปเล่น ใบ้หวยให้รัฐบาลแล้วคุณรู้ได้ไงคุณไหลไปในโซเชียลอ่ะบางคนในโลกโซเชียลแม้กระทั่งหวยใต้ดินมีเยอะแยะแต่ผมไม่เคยซื้อนะจุกรู ผมซื้อแต่รัฐบาลผมสนับสนุนรัฐบาลผมรักลุงตู่น่าจะบอกให้ <laughs> นะครับ ผมก็สงสารลุงตู่เหมือนกันนะจัดรายการเสร็จผมต้องไปนั่งร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ก็สงสารแกอายุแกก็70 กว่าแล้วนะแกก็ต้องทำงานเหนื่อยถูกประชาชนด่าทุกวันทุกวันแกก็ยังอยู่ให้ด่านะแปลกนะจุกรูนะครับอันนี้แซวลุงตู่เล่นนะครับนะขอโทษนะลุงนะ ผมรู้ว่าลุงใจดี <laughs> นะครับลุงไม่โกรธผมหรอกไม่โกรธ ไม่โกรธ นะฮะเหมือนกับท่านชวน นะครับพอเวลาแซวแกแกก็ ผมยังไม่ได้รับรายงานเรื่องของที่ มีรายการคนที่มาแซวผมนะครับยังไม่รับรายงานแต่ก็ต้องดูก่อน <laughs> จุกรู นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็ว่ากันไปแต่ที่สำคัญนี่นะครับเมื่อคืนนี้ไฮไลท์ไฟแลบเลย เมื่อคืนไฮไลท์ไฟแลบเลยพี่อัจฉริยะกับอาจารย์เดชาโอ้จัดรายการนี่ผมอยากจะบอกพวกเรานะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เดชาควรจะจัดรายการแบบนี้สัปดาห์สักหนหนึ่ง นะครับหรือไม่ก็15วันหนหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับสัปดาห์ละหน15วันหนก็ได้ นะครับเป็นรายการดีมีสาระโอ้โหพอพี่อัจฉริยะแกเปิดโปงทีเดียวเนี่ยโอ้โหเฮีย แม่งสถานกรมศุลกากรเลย สถานไปหมดนะคือพูดง่ายๆว่าใครไปทำผิดเอาไว้นี่แกเปิดขึ้นมานี่จบข่าวเลยนะ โดนกันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะไอ้ที่ผมแบบฟังแล้วบอกโอ้โหพี่อัดพี่จะกักไว้ทำไม ไหนๆพี่เปิดแล้วพี่ก็เอาให้หมดเลย นะครับหลักฐานนะครับที่มันสาวไปถึงไอ้ทนายความคนหนึ่งเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่มีแค่นี้นะมันมีหลักฐานอีก2ชิ้น ที่ยืนยันเลยว่าเนี่ยมึงเลย เป็นของมึงแล้วตัวมึงเองเลย แต่แกไม่ได้พูดถึงไงแกก็พูดแบบเฉียวไปเฉียวมาให้รู้ว่าเอ้ยไอ้หลักฐานเนี่ยมันสูญหายไปในระหว่างเลยฮะในระหว่างที่ ยื่นไปในคณะกรรมการนะครับพิจารณาสืบสวนเรื่องนี้แล้วมันหายมันสาบสูญแต่โชคดีฟ้ามีตานะครับก็เลยได้มาแล้วตอนนี้แกก็เก็บไว้แล้วสำเนาไว้3ชุดกันหาย แล้วมันมีอีก2ชิ้นนะฮะที่แกไม่ได้พูดนะครับแต่ก็คงเข้าใจว่าแกคงเก็บเอาไว้เป็นไม้ตายนะครับเอาไปยื่นในวันนั้นผมบอกเลยเมื่อคืนเนี่ยหลายคนนอนหลับฝันดีนะครับฝันสบายสบายสบายแต่มีบางคนแม่งนอนไม่หลับนะครับมีบางคนนอนไม่หลับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าพี่น้องประชาชนนะฮะ เชื่อในความยุติธรรมกระบวนการของศาล ต้องเชื่อ นะครับท่านให้ความเป็นธรรมแล้วต้องเชื่อเลยว่างานนี้จะต้องมีทนายความคนหนึ่งติดคุกติดตารางผมบอกให้เลยวันนี้พวกคุณต่างหากที่ไม่มีที่ยืน วันนี้พวกคุณต่างหากที่กำลังมุดลงดิน นะครับและไอ้คนที่ไปโพสต์เนี่ยนะบอกว่าเนี่ยเอะอะอะไรก็มาด่าเพื่อนผมด่าเพื่อนผมนะพวกคุณไม่มีที่ยืนแล้วใช่ไหมให้ระวังตัวกันให้ดีขู่อีก นะทนายความคนที่ปลอมเอกสารคุณฟังผมไว้นะ ไอ้คนที่โพสต์นั่นแหละที่ไปกลับคำให้การ ไอ้ที่ไปเป็นพยานในสำนวนว่าผมไม่รู้ มันเอาซองมาให้ผม ผมเจอมันที่หน้าบัลลังก์มันก็กวักมือเรียกจุกกรูจุกกรูผมเดินผ่านไปก็ตกใจคิดว่าเจ้าของเสียงจุกกู้ตัวจริงมาหันไปเจอแล้วเอาเพื่อนกัน มันก็บอกอะไรครับพี่ ไปเป็นพยานในคดีนี้หน่อยจัดการให้หน่อยผมก็รับซองมาพอรับซองมาเสร็จกูก็มั่นใจเลยเดินขึ้นศาลกูก็ซัดเต็มที่เหยียบแบบมันคือเหยียบไม่ยั้งอะเบรกกูถอนเลย เหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียวเบรกกูถอนทิ้งเลย ปรากฏว่าเป็นเอกสารเท็จพาผมซวยสิครับพี่พาผมเป็นพยานหน่อยนะกันผมเป็นพยานหน่อยเถอะลูกเมียผมก็มีลูก4เมีย5พ่อตา6แม่ยาย7จุกรู นะเป็นไง เขาหักหลังมึงแล้ว ยังใช้บริการอยู่ไอ้หน้าด้าน นะครับมึงต้องดูเนี่ยมึงคือหมาตัวหนึ่งเนี่ยวันนี้เพื่อนมึงต่างคนต่างกระโดดออกไอ้เหี้ยเห็บหมาต่างกระโดดออกหมดเขารู้ว่ามึงจะตายเขาไม่อยากเอากับมึงด้วย วันนี้ให้สัมภาษณ์ไปดูได้เลยคนละทิศคนละทางเลย จบข่าวแล้วไอ้ชอย ลิเกเลิก นะเชื่อเฮียเถอะลิเกเลิกนี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะเนี่ย วันนี้คุณมาม่าเจ้าพ่อเลย นะครับ นั้นอย่าไปคาดหวังอะไรมากแต่ผมย้ำกับพี่น้องประชาชนอย่างหนึ่งว่างานนี้ต้องมีคนติดคุกแล้วเร็วๆนี้ด้วยเพอเผลอขึ้นศาลกำลังว่าความอยู่ไอ้เหี้ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินบอกขออนุญาตท่านไต่เท้า มีอะไรเหรอวังเฉามาฮั่น ข้าพเจ้าเองรับคำสั่งมาจากศาลไคฟงขออนุญาตนำตัวนะไอ้ทนายคนนี้ไปติดคุกติดตารางที่กรมราชทัณฑ์ด่วนเลยเอาข้อหาอะไรล่ะ เอกสารเท็จปลอมเอกสารปลอมบัตรข้าราชการตำรวจเบิกความเท็จ ศาลท่านจะบอก จริงเหรอเอ้าทนายความของจำเลยว่ายังไงจริงเลย จริงครับจริงขอรับใต้เท้าเดี๋ยวกูขอตรวจสอบก่อนเฮ้ยคดีนี้อันเป็นอายุติเลิกก่อนเดี๋ยวกูขอตรวจสอบเอกสารของทนายจำเลยคนนี้ก่อน ตรวจไปตรวจมาไอ้เหี้ยเจอของปลอมอีกนี่นะฮะแล้วไงฮะ ที่ผมบอกให้สภาทนายความเนี่ยไปพักใบอนุญาตเนี่ยผมเป็นห่วงเป็นใยทนายความคนนี้ เพราะอีกหน่อยเลยฮะเกิดสมมติพลาดท่าเสียทีเนี่ยไปติดคุกติดตารางเวลาขึ้นมาว่าความเอกลูกความเนี่ยไอ้เหี้ยสวมชุดนักโทษเดินมาพร้อมโซ่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์หนวกหูศาลเขาอีกกุงกลิงกุงกลิง แล้วจะบอกอย่างนึงว่าไปติดคุกติดตารางในนั้นเนี่ยไอ้โซ่ที่มันเนี่ยตีตัวน่ะพยายามขัดหน่อยนะเพราะยิ่งขัดยิ่งเงาเนี่ยตำแหน่งมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นใครเงาวับเนี่ยมึงเป็นพ่อบ้านเลย นะฮะอย่าไปปากดีในนั้นนะเขาตบปากฉีกเลยนะอันนี้นะครับผมเตือนเอาไว้ มันจะมีพ่อบ้านนะครับเขาเรียกว่าบ้านหลังใหญ่เขาเรียกหลังใหญ่นะเขาเรียกเรือนจำเขาเรียกหลังใหญ่บ้านเล็กก็อะไรฮะบ้านเล็กก็ไอ้พวกแบบดัดสันดานนะอย่างท่านก็ไปเจอบ้านใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็ขอเตือนกันไว้อันนี้คือแนะนำให้ก่อนเลย อันนี้ผมแนะนำให้ท่านก่อนเลยนะกลัวไปติดคุกติดตารางเข้าไปยังไงครับ โซ่เซอร์ไม่ขัดที่โดนตบหงายนะกูบอกให้ นี่ผ่านนี่ไม่ใช่คือผมไม่ได้ผ่านนะครับเคยไปดูสารคดีเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่าอ้าวประธานชมรมมึงผ่านมาแล้วเหรอบอกแค่เดินผ่านเฉยๆจุกรู นะครับและก็อะไรอะนะ <coughs> ที่ผมพูดอย่างนี้ถามว่าผมกลัวตายไหมเนี่ยเขาถามว่าอาจารย์อ๋อโตเกียวอ้าวสวัสดีครับจากโตเกียวมาแล้ว coming soon ขอบคุณมากครับปอวันจินพูดสำเนียงสุพรรณได้เลย ได้ จริงๆสำเนียงเนี้ยไม่ใช่สำเนียงสุพรรณนะ แรกเริ่มเดิมทีสำเนียงเนอๆอย่างเงี้ยเป็นสำเนียงของคนใต้ผมจะบอกให้เลย แต่เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาเล่าเอาวันนี้ก่อนเลยผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าผมพูดวันนี้เนี่ยผมเนี่ยต้องตั้งสติมาพอสมควร FC ถามว่าอาจารย์กล้าพูดเรื่องนี้ด้วยเหรออาจารย์ไม่กลัวเขายิงหมดแม็กเลยจุกรู ถ้ากลัวผมก็คงไม่มาหรอกนะครับไม่มาจัดหรอกนี่ไม่กลัว ผมบอกให้เลยต่อให้ยิงคือทั้งแม็กแม่งก็มีอยู่เม็ดเดียวอะเชื่อผมจะแม็กแม่งยาวเงี้ยตับกระสุนน่ะ40 นัดอะจริงๆมันมีเม็ดเดียวปัง <laughs> นะครับตกใจนะตกใจทำปืนหล่นอีกนะฮะก็ไม่ได้กลัวแล้วครับจะมายิงก็มายิงนะคนเราแม่งเกิดมาก็ตายครั้งเดียวตายไปก็ดีกูจะได้ไปอะไรไปสวรรค์นิพพานไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูก็สวดมนต์วันนี้กูด่าคนเสร็จนะฮะพอกูด่าคนเสร็จปุ๊บกูก็ขึ้นไปสวดมนต์กลายเป็นคนดี เห็นป่ะจุกรู <laughs> นะครับคือ อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับไอเฮียติงลี่นะครับอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับว่า ต้องให้กำลังใจพี่อัจฉริยะเขา ถ้านะฮะถ้าเราเนี่ยอยากจะเห็นสังคมให้มันดีขึ้นเนี่ย นะวันนี้เนี่ยพี่อัจฉริยะนักสู้ของประชาชนเนี่ยเขาก็ทุ่มเท 8-9 ปีนะฮะเขาก็เดิน Converse อะนะครับใส่ Converse วิ่งเอาเนี่ยผมก็เตรียมตัวที่จะไปซื้อ Converse เหมือนกันเพราะว่าไอ้เฮียจัดรายการแบบนี้ไม่รู้ว่าวันไหนกูจะโดนไล่ยิงไล่จับกับเขาบ้างนะครับก็เตรียมไปซื้อ Converse นะฮะที่ประชาชนนะครับ FC นะครับฝากมาใน inbox บอกว่าฝากขอบคุณสสหน่อยหนึ่งนะมาพื้นที่ตลอดไม่เคยตั้งแต่มีโควิดรอบนี้มาเนี่ยนะครับสสคนเนี้ย ไม่เคยที่จะขาดลงพื้นที่เลยแล้วแจก แอลกอฮอล์แจกหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็น้ำดื่ม คนนี้ไม่ใช่ใครครับ นะฮะเป็นสสปทุมธานีเขต 4นะครับท่านสสชัยยันผลสุวรรณนะครับพรรคเพื่อไทยอันนี้ผมไม่ได้รับตังค์นะเว้ย อันนี้คือ inbox มานะเดี๋ยวจะโพสต์ให้ดูนะครับเขาบอกฝากขอบคุณให้หน่อยไม่ทิ้งกัน ก็ฝากขอบคุณให้แล้วนะครับก็ยินดีแทนพี่น้องชาวปทุมธานีเขต 4ด้วยนะครับได้สสลงพื้นที่ขยันทำงานก็ดีครับดีฮะ นะครับว่าคราวหน้าก็เลือกท่านด้วยนะครับ กรวดน้ำให้สัมภเวสีด้วยไหมครับไม่ได้กรวดผมไม่ได้ใส่บาตรนะครับคิดเสียว่าการตายเป็นการเปลี่ยนสถานที่จากประเทศไทยไปสู่สวรรค์ เชิญพี่ก่อนนะผมไม่ไปครับ จุกรูนะครับนะครับ วันนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะฮะ ครบ1ชั่วโมงแล้ว ชมรมยืนยันที่จะ ไปยื่นหนังสือที่สภาทนายความไม่เกินวันพุธนี้นะครับเดี๋ยวจะนัดวันกันอีกทีแล้วก็จะมีการไปกล่าวโทษนะครับกับทนายคนดังคนหนึ่งนะครับกับทนายคนหนึ่ง นะข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ นะครับ ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับใครที่เดือดร้อนเนี่ยคืออย่างนี้นะเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณไม่ต้อง inbox บอกชมรมนะครับอย่างบางคนนะบอกมีพระพุทธชินอะไรวะ พระสยามเทวาธิราชเนี่ยอยู่ในอก มาบอกผมแบบเนี้ยบางคนบอกอาจารย์ หนูจะไปฉีดวัคซีนดีไหมเนี่ยข้างบ้านเขาไปฉีดแล้วเขาป่วยมีวิธีการ ลดไข้ยังไงคือผมไม่ใช่หมอผมไม่รู้ไงคุณก็ไปถามหมอเถอะคือวันนี้มีเรื่องแปลกๆเข้ามาในชมรมเยอะมากนะฮะเยอะมากๆเลย นะครับรถชนกันอะไรกันก็นะครับไปที่สภาทนายความครับนะหรือสภาทนายความพึ่งไม่ได้แล้วหรือยังไรเราต้องมาพึ่งชมรมนะครับก็ไปพึ่งสภาทนายความดูก่อนถ้าจะฟ้องร้องเขานะฮะ ติดขัดอะไรปัญหายังไงแบบพี่อัจฉริยะพูดอ่ะบอกไอ้เหี้ยอยู่บ้านเฉยๆมึงอยู่ๆก็มาบอกขอความเป็นธรรมนะฮะผมไม่ได้รับความยุติธรรมต้องไปแจ้งความ ตัวเองต้องเดินหน้าก่อนแล้วถ้ามันติดขัดอะไรเนี่ยนะครับก็อย่างที่พี่อัดพูดอ่ะนะครับค่อยมาว่ากันเดี๋ยวนะครับจะมีการประสานให้อะไรให้ นะครับ แหม่มเจ้าค่ะนะครับเอาขอบคุณมากนะครับเอาลากันไปก่อนเกินเวลาแล้ว2 นาทีแล้วเดี๋ยวจะไปสวดมนต์เป็นคนดีแล้วจุกรูจุกรูจุกรู นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากไม่ต้องส่งมานะ อะไรฝังอยู่ในร่างกาย อาจารย์สงสัยจะมีตะปูติดอยู่ตรงนี้อะไรไม่ต้องมาผมไม่ใช่หมอผี <laughs> นะครับขอบคุณอาจารย์ครับนะ ขอบคุณอาจารย์เดชาด้วยพี่สิริพรว่างั้นขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายโสซีโสซี โสซีนะครับขอบคุณครับ อาจารย์พรุ่งนี้มาอีกนะสุดยอดเลยพรุ่งนี้มาครับมา ผมจะหยุดนะฮะก็ต่อเมื่อผมมีภารกิจนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ